ชีวิตคนหาปลาครับพี่น้องตอนนี้เวลาอีก15 นาที 11 นาฬิกานะครับผม จะไปอีกหนึ่งบ่อหนึ่งบ่อ ช่วงเช้ายังไม่อิ่มพอครับพี่น้อง รอสักแป๊บครับผม เราจะกำลังจะเคลื่อนพล <laughs> ไปกันยังไปกันยัง ยกไม้ยกมือถาม ไปทางไหนพ่อไปทางไหน ส่งสัญญาณเรียบร้อยครับผม รถพ่อเฒ่านำหน้าครับพี่น้อง คันเขียวคือเซียนดุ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 น ไปเลยครับไปเลยครับ บอกไปเขียวตลอด ตามไปด้วยรถเซียนอาก เช็คและทางเรียบร้อยแล้วครับไปได้เลย ตามด้วยรถเซียนปอนบ้านห้วยตอน เอาเลยครับเร็วเร็วเร็ว เซียนชนบ้านโนนสูง จังหวัดโคราชบ้านเองไปกันเลยครับพี่น้อง ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์ แท้อยู่ด้านหลัง รังรถซาเล้ง รังรถกระบะ รุ่งเช้าตื่นมา เล่นพอ ทุกวัน ลองเสียงบ่อนู้น ลองเสียงบ่อนี้ ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า ชีวิตเซียนแห ลงทุน ทุกวัน ซื้อบัตรบ่อนู้น ซื้อบัตรบ่อนี้ไม่รู้ จะได้ปลาหรือเปล่า ต้องตามกันดูอีกครับพี่น้อง ชีวิตของพวกเขา จะมีปลาอยู่ในกระชังหรือเปล่าครับพี่น้อง ตามกันอีกครับผม เส้นทางนี้นะครับผมไม่เคยมาเลยนะครับ เราก็คง เรียนรู้เส้นทางไปด้วยกันนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมถามว่าไม่ทราบว่าเข้าไป ไกลหรือใกล้ขนาดไหน ก็คงเป็นหน้าที่ของผม <laughs> จะต้องตามอย่างเดียว ไม่ได้ถาม บริเวณนี้นะครับ น่าจะเป็นนะครับ อำเภอจตุรัสนะครับตำบลละหาร ใกล้ที่สุดบริเวณที่ชี้จุดได้น่าจะเป็นสี่แยกไฟแดงโนนจาน ด้านขวานี่ก็จะเป็นรั้ว เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นรั้วของ โรงแป้งนะฮะโรงแป้ง คุยกันมาก่อนหน้านี้นะครับบ่อนี้จะมีทั้งหมด8เซียนครับผม ทำไมมีแต่ป่าเลยครับพี่น้องเลย ต้องมีอะไรดีนะ ผ่านมานี่ยังไม่มีบ้านคนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับคันแรกครับ จะมีการจอดใส่เกียร์ถอยหลัง ผมกำลังจะใส่เกียร์ถอยสักหน่อยฮะ อย่าแปลกใจนะครับ เกียร์ถอยของซาเล้ง <laughs> จะเป็นอย่างไร ใครตามคลิปผมบ่อยๆนะฮะคงจะเห็นนะครับเกียร์ถอยของซาเล้งหน่องแลนเดอร์ เลี้ยวขวาแล้วครับเลี้ยวขวาเข้าไปแล้ว ทำไมรถเซียนดุลไม่เลี้ยวไป ตามเข้าไปเหมือนเดิมครับผม บริเวณนี้เขียนไว้ว่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห ห้ามจับปลาในสระใครฝ่าฝืนจับตาย ใช่ไหมครับ ใครฝ่าฝืน เอา ว่าไงครับลูกพี่ดุล เอาไงครับลูกพี่ ลูกพี่จะเลี้ยวขวาหรือเปล่าทำไมไม่เลี้ยวตามเข้าไป ขาแรงขาแรง เอา ถอยหลังเพื่อ แล้วก็เลี้ยวขวาไปทำไม เอา รอคนเหรอ รอกันอีกครับพี่น้อง จอดแล้วครับ สงสัยสงสัย สงสัยสงสัยใช่หรือเปล่าครับบ่อนี้ พ่อเฒ่านะครับ บ่อนี้นะฮะ จะเป็นพ่อเฒ่านะครับที่พามาครับผม ใช่บ่อนี้หรือเปล่าครับผม จอดสนิทหรือยังจอดสนิทหรือยัง เซียนแหวันนี้สู้ตาย โอ้โห บ่อนี้แหละครับ โอ้โห บ่อไหนครับพ่อบ่อไหน ไปอีกเหรอโอ้ไปอีกไม่ใช่บ่อนี้ไปอีกไปอีกไม่ใช่บ่อนี้ ไม่ใช่ พวกเรากำลังออกทอดทีวี7อยู่ โอ้ยยังไม่ถึงครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาตามกันดีครับผม <laughs> โอ้โห ยังไม่ถึงอีกไม่มีใครรู้สักคนครับผม ตามกันอีกตามกันอีก เอา จะเป็นบ่อนี้ครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้ ขยะทั้งนั้นเลย วันนี้ถือว่าอากาศดีนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผม อากาศเป็นใจครับเป็นใจ ถือโอกาสพาชมนกชมไม้ด้วยนะครับวันนี้ สีเขียวทั้งนั้นเลยนะครับ เส้นทางตามชนบทนะฮะ อากาศที่สดชื่นครับผม แต่ตอนนี้ก็ ผมก็จะกินฝุ่นสักหน่อยครับ ลุยกันเข้ามา โอ้บริเวณนี้เป็นสามแยกครับ อ้าวเริ่มมีบ้านคนแล้วครับพี่น้อง ปลูกพืชผักทำการเกษตรเหมือนกันนะครับเนี่ย มีการโบกไม้โบกมือด้วยนะครับ เขาโบกไม้โบกมือนั่นคือใคร มีการชี้ไปทางนู้นอีกครับ มีการถามทาง หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเสื้อเขียวนะฮะ จะเป็นเจ้าของบ่อ หรือเปล่า ฝั่งด้านนี้นะครับที่กล้องโฟกัสไปนะครับ เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเล้าหมูครับ ไปกันอีกครับผม โอ้น่าจะเป็นบ่อนี้หรือเปล่า น่าจะใช่บ่อนี้ครับผม น่าจะเป็นเจ้าของบ่อนะครับเสื้อเขียวเนี่ย ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูฮะดูมุมนี้ครับผมเห็นแล้ว ไกลๆก็จะเห็นนะฮะ วัวนะครับมีเขาที่สวยมากเลย โอ้โห เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าทางนี้ เราก็รู้จักเจ้าของบ้านเขาแล้ว มอดรั้วดีกว่า เห็นวัวแม่ลูกอ่อนครับกินนม เลิกกินยังเลิกกินยัง เลิกกินแล้วนี่ ไปแล้วเลิกกินแล้ว โอ้เขาวัวตัวนี้ครับพี่น้องสวยมากเลย โอ้ยังไม่เลิกกินครับ ยังไม่เลิกกินนม แต่อยากให้ดูฮะเขาฮะเขาก็สวยมาก กินต่อไปกินต่อไปจะมาดูนะเนี่ย เขาวัวแบบนี้นะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ โอ้สวยมากเลยครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องดูครับ งงเลย มีตัวเดียวนะครับที่งงแบบนี้ฮะ ชีวิตคนหาปลาได้พาผมมาดู วัว นั่น กินนมกระทุ้งกระทุ้งนมแม่ และเห็นเขาที่สวยงามของวัวโตนี่ครับพี่น้อง โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ประทับใจนะครับสำหรับผมนะครับ น่าจะเป็นบ่อนี้แหละครับเนี่ย น้องวัว หน่องมาดีนะครับน้องวัวครับ กินนมด้วยความอร่อยอร่อยครับผม โอ้ ทางนี้ เอาทำไมเขาไม่เข้ามา คืออะไรกัน ทำไมเขาไม่เข้ามากัน ไม่ใช่บ่อนี้เหรอ โอ้โหอยู่ทาง โอ้โห ใช่ไหมนะครับเนี่ย โอ้ลุยไปได้ไหมเนี่ย ไหนลองลุยดิ พอได้ครับพอได้ฮะ สังเกตเส้นทางลุยของผมฮะดูควายก่อนวัว โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยเจ้าก็มันวานลงไปแล้ว เออต้องต้อนกันแหของผมอยู่ที่
ใช่บ่อนี้ไหมครับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าใช่บ่อนี้ไหมฮะ
ฮะ
ใช่บ่อนี้ไหม
บ่นี่ล่ะ
อ๋อได้หวานไหมเนี่ย
ฮะ
ได้หวานไหมพ่อ
วันตัวล้อ
อ๋อรอเส้นดุลเนาะ
เออ เออเราอันนั่น
ครับ
สิลงได้จาก
ของมัน
เอาแล้วพ่อไปเปิดรั้วบ้างเดี๋ยวเปิดรั้วหน่อย
หัวคนเดียว
ยันว่าเขาออก
อ๋อวัวก็ออกเดี๋ยวแต่วัวสวยนะพ่อเนาะ
เออ
บ่อนี้ครับพี่น้อง โอ้โห ผม
ที่รถให้เรื่องไหม
ครับผมขี่ซาเล้งมาพ่อ
โอ้
ขี่ซาเล้งมา
ขั้นว่าคุณหลายๆคนไปเบิ่งบ่30,000กับบ่20,000บ่20,000นั่นปลานิ่น เพราะว่าเขาแหยง14 15เส้นลงใส่เอาซะเป็นตัวโลกว่าโลกว่าปลานิ่นป้ลา
โอ วันนั้นติ
นั่นแต่ว่ามันหังก็
บริเวณนี้หมู่บ้านอะไรครับพ่อ
หมู่บ้านหนองยาขนก
หนองอันนี้หนองหญ้าข้าวนก
หนองยาขนก
ตำบลขึ้นตำบลละหารเนาะ
ตำบลละหาร
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
พ่อเป็นเจ้าของบ่อใช่ไหม
บ่ ผมมาถามคนนี้ผ่านเราให้หาถาม
อ๋อนี่เรารอเจ้าของบ่อเขาด้วย
เออโอ้หลายคน
มาครับมาหลายคน
นี่ หลายคนน่ะที่ไปบ่30,000ได้ห้าเขาด้วยกันโอ้
เดี๋ยวต้องผมเป็นแผนกผมเป็นยูทูบเบอร์ติดตามบรรดาเส้นแหที่มาร่วมเส้นทางนี้นะครับเขาพาไปไหนผมก็ไปนั่นแหละครับ
เออ
ผมหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวครับพ่อ
เออ
ขอบคุณพ่อมากนะครับ มารถคันเดียว โอ้ไม่ใช่คันเดียว <laughs> มีเซียนดุล เซียนดุลครับเซียนดุล เซียนอู แล้วก็เซียนชัยครับพ่อชัยพ่อชัยมาอีกแล้วพ่อชัย
บ่ก็ไปนี่ก็เป็นว่า
เอาพ่อปลาไปเก็บยังอ่ะ เอาปลาไปเก็บหรือยัง เก็บแล้ว
นี่คนว่าบ่นี่ป่าทั้งหลายเออ
อ๋อจะปล่อยวัวออกก่อน อ๋อเขาพ่อเฒ่าเขาจะปล่อยวัวออกก่อนแล้วฮะ ปล่อยวัวออกก่อนครับ
บ่น้อย ปลาเนี่ยดำจุ้มกุ้มนั่นน่ะพุ่นปลานั่นน่ะ
พ่อครับเห็นบอกว่าจะปล่อยวัวออกจะปล่อยตอนไหนครับ
เขาจะปล่อยประมาณเนี่ยเขาว่า4-5 โมงเนี่ยมันไม่ได้
4-5 โมง
เออ
ตอนนี้มัน5:10แล้ว
นั่นแหละมันก็ท่านออกมาอยู่บ้าน
อ๋อที่รอเจ้าของใช่ไหมฮะ
เออรออยู่ของมัน
รอเจ้าของนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ขออนุญาต ปิดคลิป ไว้สักหน่อยครับผมเดี๋ยวเล่าสู่ฟังต่อครับผม
โอ้หลายคน
ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
ถามบ่ยังไงถึงเพื่อน
สวัสดีครับพี่น้อง